ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ มิตซูบิชิ ไทรทันสี่ประตูนะคะ รอๆอีกแล้วค่ะทุกท่าน สี่ประตูคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆค่ะ ไม่มีเฉี่ยวชน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ทรงหล่อ พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ ด้านหลังสามารถบรรทุกได้ด้วยค่ะ รถมือสองเกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ สีสวยภายในสวย ล้อแม็กหล่อค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ วางเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีค่าจัดสัญญา ฟรีค่าโอนรถนะคะ สนใจรับชมรถคันนี้อยู่แถวกำแพงเพชรค่ะ เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรงนัดหมายล่วงหน้าก่อนเดินทางไปชม ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ